อะไรทำให้การใช้ Bollinger Bands ในคลิปวิดีโอนี้มีผลตอบแทนสูงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้น ดูให้จบคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน ก่อนอื่นเราไปดูผลการ backtest จริงกันก่อนครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backtest ทุกไม้ทุกช็อตนะครับ ผมต้องการ backtest ระบบนี้ในคู่เงิน จี ยู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ บนกราฟของ Tickmill Broker Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License นะครับใบอนุญาตระดับโลกนะฮะ แล้วก็มีค่า Commission บวก Spread นั้นต่ำมากๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดสำหรับ Tickmill Broker นะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ โอเคนะครับ ผมทดสอบระบบนี้ด้วยเงินทุน หมื่น เหรียญนะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ในระยะเวลา เจ็ด เดือนนะ ผมทดสอบระบบนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทั้งหมด เจ็ด เดือนเนี่ย ให้ผลตอบแทนสูงมากนะครับ ระบบนี้อยู่ที่ หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูตัวตัวเลข พี แอนด์ แอล ตรงนี้ดีๆนะครับ Win Rate สูงเหมือนกันนะครับ เป็นเลข หก เช่นเดียวกันนะ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือ Win Rate เทรดไปทั้งหมด หกสิบสาม ไม้ ชนะ สี่สิบสอง ไม้ แพ้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ไม้เท่านั้นเอง Profit Factor อยู่ที่ สาม พอดีเป๊ะนะครับ Maximum Drawdown สูงหรือเปล่านะครับ อยู่ที่เพียงแค่ สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นตัว max drawdown ที่ต่ำมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับ risk per trade ตรงนี้ให้ต่ำลงได้ แน่นอนว่าผลตอบแทนตรงนี้ก็จะลดลง แต่ผมว่าภายใน หกถึงเจ็ด เดือนเนี่ยพอร์ตเติบโตขึ้นมา หก เท่า แบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เพียงใช้ Bollinger Bands เท่านั้นเองนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าการใช้ Bollinger Band นั้นทำอย่างไร มีเทคนิคขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวเชิญรับชมต่อได้เลยครับ หากเพื่อนๆเคยใช้ อี เอ แล้วยังขาดทุนหรือล้างพอร์ต วันนี้ผมอยากจะบอกว่า อี เอ มันล้าหลังเกินไปแล้วครับ เพราะโค้ดที่เขียนขึ้นนั้นตายตัว และใช้ข้อมูลชุดเก่า ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนไปตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงทุกวันได้ เอ ไอ คือทางออกในการทำกำไรในตลาดนี้ เพราะ เอ ไอ สามารถเรียนรู้ ปรับตัว โดยจะถูก train ด้วยชุดข้อมูลตลาดใหม่ๆเสมอตลอดเวลา แต่เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อในผลทางสถิติ วันนี้ผมนำเอาผลงานของ เอ ไอ สอง ตัว นั่นคือ เอ ไอ Gold Hunter และ เอ ไอ Ultra Crypto Polybot มาให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันสามารถเอาชนะตลาดที่มีผู้เล่นมากมายได้อย่างไร มาถึง เอ ไอ ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ Gold Hunter นั่นเอง โดยฟังก์ชันของมันนะฮะ ก็คือมีตัว Deep Scanner ความสามารถก็คือสามารถปรับเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ รวมถึงจุด stop loss และ take profit ไปพร้อมกับตลาดใหม่ๆเสมอนะครับ ดังนั้นจุด stop loss หรือว่าระยะ take profit นั้นจะถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ลองมาดูผลงานกันนะครับ รันมาจริงๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนเมษายน ผลตอบแทนก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ปี ยี่สิบสาม ถัดมาคือปี ยี่สิบสี่ ผลสรุปรวมแล้วกำไรไปทั้งหมด หกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เฉลี่ยต่อเดือนนะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะ Maximum Drawdown ต่ำจริงๆนะครับ อยู่ที่ จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ Equity Curve ขึ้นแบบนี้เลยนะครับบทสรุปนะครับก็คือเป็น เอ ไอ ที่สามารถชนะตลาดทองคำในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดู เอ ไอ ตัวที่ สอง นะครับ เอ ไอ ตัวนี้ชื่อว่า เอ ไอ Ultra Crypto Polybot ใช้การทำงานเป็นแบบ Deep Scanner เหมือนตัว เอ ไอ Gold Hunter เมื่อสักครู่เลยนะครับ เอ ไอ ตัวนี้เก่งในการเทรดเอาชนะตลาดคริปโตเคอเรนซีมาก ๆ นะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ Net Profit เลยนะครับกำไรอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ทุนของผมคือ หมื่น เหรียญ หมื่น เหรียญนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะตกเดือนละ สี่เปอร์เซ็นต์กำไรนะครับ Maximum Drawdown ต่ำมาก ๆ นะครับ อันนี้คือ Cumulative พี แอนด์ แอล นะครับ เป็นกำไรสะสมขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ แบบนี้เลยนะ เติบโตทุกอย่างนะครับ เนี่ย ถ้ามี เอ ไอ เมื่อไหร่นะครับ เป็น เอ ไอ ที่เปิดให้เพื่อนๆ ได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ ใช้งานจริงกว่า ห้าร้อย user แล้วนะครับ ทั้ง เอ ไอ Gold Hunter และ เอ ไอ Ultra Crypto Polybot นะครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจจะใช้งาน เอ ไอ เป็นผู้ช่วยนะ เอ ไอ ตัวนี้ฉลาดจริงๆ นะครับ Deep Scanner ก็อย่าลืมทัก Inbox หรือว่า Line at sharingtrade School เข้ามา แล้วมาลุยไปด้วยกันครับ เครื่องมือหรือว่า indicator นะครับ เราจะใช้เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นก็คือตัว บี บี หรือว่า Bollinger Bands กับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับอ่ะเรามาเซตค่าทีละตัวกันนะครับ มาตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือตัว Bollinger Bands ตัว period นะครับของ Bollinger Bands ผมจะใช้เป็น สามสิบห้า นะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะเซตตามพร้อมๆ กันได้เลยนะ ถัดมาตัว style นะครับ ตัว basis เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็จะเอาออกเนาะ ก็จะเหลือเพียงแค่เส้น upper band กับเส้น lower band เท่านั้นเองนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Bollinger Bands ด้านบน ส่วนตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ให้เซตค่าตามนี้ได้เลยนะ period ที่ผมจะใช้นะครับ อาร์ เอส ไอ คือ period สิบสี่ แต่ที่สำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของโซน overbought oversold นะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ upper band เนี่ย ผมจะเซตไว้อยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ lower band นะ ผมจะเซตไว้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะจำไว้นะฮะ หกสิบเก้า และ สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วน middle band ไม่ได้ใช้นะครับครับ โอเค template ของเราก็จะมีแค่ประมาณนี้เองนะครับ มี indicator สองตัวนะฮะก็คือตัว Bollinger Bands และตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเทคนิคการเทรดกันครับ ขั้นตอนเทคนิควิธีการเทรดนะครับ ในวันนี้มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมไล่เรียงให้ฟังเป็นสรุปก่อนนะ ก็คือผมจะรอให้ตัวแท่งเทียนนะครับ มันไปเบรกตัว Bollinger Band ด้านล่างนะครับ หรือว่าตัว lower band นั่นเองนะ อันนี้คือ step ขาขึ้นนะพอ บี บี break นะครับใน step ที่ หนึ่ง แล้วให้เช็คในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ ว่าแท่งที่เบรกเนี่ยมันจะต้องเข้าสู่โซนของ oversold หรือว่ามีค่าน้อยกว่า สามสิบเอ็ด นะฮะ ไม่ใช่ สามสิบ นะ สามสิบเอ็ด นะฮะ สามสิบเอ็ด นั่นเอง step ที่ สอง ถัดมานะครับ ผมก็จะรอให้มันมีแรงซื้อกลับขึ้นมา มีแท่งเขียวนะครับปิดเหนือ lower band ที่มันเพิ่งเบรกขึ้นไป อ่านี่คือ step ที่ สอง และสุดท้ายแล้วเราก็จะทำการเข้าออเดอร์ที่แท่งเทียนแท่งนั้นแหละครับ แล้วก็วัด อาร์ อาร์ ไป หนึ่งจุดห้า เท่า ไม่ยากเลยนะ ตั้ง stop loss ไว้ที่ low ของบาร์ก่อนหน้า อ่ะ ลองไปดูทีละ step กันก่อนนะ เมื่อกี้ recap ให้ฟังคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะมึนนิดนึงนะ ดูแท่งนี้ดีๆนะครับ step ที่ หนึ่ง เมื่อกี้ที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ก็คือจะต้องมีการอะไรครับ break บี บี อันนี้ break ไหมนะครับ break แน่นอน เพราะว่าราคาปิดนั้นต่ำกว่า บี บี band ล่าง ตรงนี้ถือว่า break บี บี เรียบร้อยแล้ว แต่แหละครับเงื่อนไขของ break บี บี เป็นเงื่อนไขที่ หนึ่ง เงื่อนไขที่ สอง จะต้องตามมาด้วยคือแท่งที่ break เนี่ยนะครับ จะต้องอะไรครับเข้าสู่โซนของ oversold ด้วยนะครับ ก็คือจะต้องมีค่าต่ำกว่า สามสิบเอ็ด นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด เพราะฉะนั้นมันน้อยกว่า สามสิบเอ็ด ดังนั้นเงื่อนไขที่ สอง ก็ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้มีโมเมนตัมนะนะครับ ส่วนถัดมานะครับ step ที่ สอง ก็คือจะรอให้มันมีแรงซื้อง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ให้มันมากลับมาปิดเหนือตัว lower band นะครับ แท่งไหนก็แท่งนั้นแหละครับมาดูแท่งถัดไป เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็ยังมีการ sell อยู่นะครับ เรายังไม่ทะลึ่งเข้านะฮะเราจะเปิด buy ถูกไหมจุดกลับตัวหรือว่าตัว reversal นั่นเอง แท่งที่ สาม ก็ยังปิดต่ำกว่านะครับ ยังนะครับมือนิ่งๆ เราจะรอจนกว่ามีแท่งเขียวปิดได้สูงกว่าตัว lower band เช่นแท่งเทียนแท่งนี้ครับ ปิดได้สูงกว่าเลยครับ lower band เรียบร้อยนะครับ แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะหมุนขึ้นไปต่อ อ่าอันนี้คือหลักคิดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซับซ้อนนะครับ ติดตามช่องนี้มาเนี่ยจะสังเกตว่าเทรดไปตามระบบเลยนะครับ ไม่ต้องมโนนะฮะใช้หลักสถิติเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ โอเค ตรงนี้มันเข้าสู่ step ที่อะไรครับ step ที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมี candlestick สีเขียว สามารถปิดได้สูงกว่าตัว lower band นะครับ มีโอกาสที่มันจะวิ่งกลับเข้าไปหาค่าเฉลี่ยนะครับ เราก็ทำการเข้าออเดอร์ที่แท่งเทียนแท่งนี้เลยนะครับ จุดเข้าไม่เท่าไหร่นะครับ ห่วงเพื่อนๆคือจุด stop loss นะครับ จุด stop loss นะครับ เพื่อนๆวางไว้ที่ low ของแท่งเทียนก่อนหน้า ฟังดีๆนะครับ low ของแท่งเทียนก่อนหน้า อันนี้คือแท่งเทียนปัจจุบัน นี่คือแท่งเทียนก่อนหน้า low ของแท่งเทียนก่อนหน้าอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าแท่งเทียนก่อนหน้า ดันมี low ที่อะไรครับ สมมติว่า low มันอยู่ตรงนี้ low มันอยู่สูงกว่า สมมุติว่า low มันแท่งเทียนมันหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า วัด low เลยนะครับ low มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตัว low setup อยู่ตรงนี้ ให้ใช้ low ที่ต่ำที่สุด ก็คือต้องใช้ low ของแท่ง setup นะ ทันนะครับ low ไหนต่ำกว่ากันนะครับ เราก็ดูเลย เนี่ย low นี้ต่ำกว่า เราก็ใช้ low ของแท่งก่อนหน้า แล้วก็วัด อาร์ อาร์ ไป หนึ่งจุดห้า เท่า เท่านี้เองครับ แล้วก็ทำการเปิด buy ก็ทำการปิดสำเร็จ ก็จะเห็นว่ามันเป็นจุดการกลับตัวที่มีเหตุและผลนะครับ มีนัยยะมากๆนะ win rate สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอยากให้เพื่อนๆลองไปทดสอบทดลองดูดีๆนะ โอ้ พี แอน แอล หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านักเรียนที่ได้เทคนิคนี้ไปเนี่ยผมรับรองพอร์ตปังแน่นอนนะครับ แต่ต้องเล่นในคู่เงิน จี ยู Time Frame หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะโปรกราฟของ Tickmill Broker ได้ยิ่งดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างขาลงกันนะฮะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น การเทรดกรณีขาลงนะฮะตรงข้ามกับขาขึ้นนะครับ จะต้องขึ้นไปเบรกตัว upper band ด้านบนนั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆเห็นแล้วไหมฮะเบรกตัว upper band ด้านบนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องเช็คในเรื่องของอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ จะต้องเข้าสู่โซนของ overbought นะครับ มีค่าสูงกว่าเท่าไหร่ครับ หกสิบเก้า นะครับ มีค่ามากกว่า หกสิบเก้า ซึ่งตรงนี้มันแหย่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นถูกหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น step ที่ หนึ่ง ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ step ที่ หนึ่ง ผ่านแล้วนะครับ เราก็คอยมองหาอะไรครับ step ที่ สอง นั่นก็คือรอเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มันจะมีแท่งเทียนย้อนกลับมานะครับ ปิดได้ต่ำกว่าตัว upper band ที่มันเคยเบรกขึ้นไป นั่นต้องเป็นแท่งเทียนสีแดงเท่านั้นนะครับอ่ะเราพบแล้วนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เพื่อนๆคงมองเห็นตรงกันทั้งหมดนะครับ ราคาปิดปิดต่ำกว่าตัว upper band นะครับ มีแนวโน้มที่มันจะทำการ reversal กลับตัวลงนะครับ เพราะว่าเราใช้การยืนยันของตัว อาร์ เอส ไอ ที่มัน overbought และตัวแท่งเทียน price action ด้วยนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆเปิด sell ได้เลยนะครับ ที่แท่ง setup ตรงนี้อ่าอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ sell ที่ราคาปิดแต่ เอส แอล ไว้ที่ไหนนะฮะอ่านี่สำคัญนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า เอส แอล ให้วางไว้ที่ high ของแท่งก่อนหน้า จะสังเกตว่า high ของแท่งก่อนหน้าตรงนี้มันอยู่ต่ำกว่า high ตรงนี้ high แท่ง setup ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับให้เราเลือก high ที่สูงที่สุดนะก็คืออย่าให้มันโดน stop loss นั่นเองนะครับ ให้มันไกลหน่อยนะก็คือวางไว้ที่ตัว setup เลยนะครับ ไม่ได้วางไว้ที่ high ของก่อนหน้านะอันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ เพราะว่า high ก่อนหน้ามันต่ำกว่า high setup นั่นเองนะ แล้วก็ตั้ง R ลงมา หนึ่งจุดห้า เท่าครับ อ่ะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะ เผื่อ spread บวก commission นิดนึงให้เขาหน่อยนะ เปิด sell เลยนะครับ เท่านี้เองครับ มันก็แย่ลงมาในแท่งเทียนถัดไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จุดสังเกตก็คือเป็นจุดกลับตัวจุดหมุนที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่ามีการยืนยันด้วยการใช้ตัว อาร์ เอส ไอ Overbought นะครับ แล้วก็ใช้แท่งเทียนนะครับในการ confirm ง่ายๆนี่เองนะครับ แล้วก็ตั้ง R ที่ได้เปรียบจุด stop loss ที่มีเหตุมีผลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับ ผมทำการ back test ให้ดูทุกไม้ทุกช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะหวังเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้ อย่าลืมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องเชื่อผมนะฮะที่เรียนมาทั้งหมดให้เพื่อนๆเชื่อในสถิตินะครับ อย่าลืมที่จะไปทำการ back test ทดสอบกันให้เยอะๆนะครับ ถึงจะไปใช้งานจริงนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ